เข้าเรื่องจริงยิ่งกว่าหนังครับ วันนี้ที่ต้อมเตรียมมานะครับ เป็นเรื่องราวน่ารักมาก เป็น love story ผมบอกก่อนเลย ผมเนี่ยอ่านแล้วผมใจฟูมาก อยากเล่าให้ทุกคนฟังมาก
อืม
ผม ให้ดูรูปนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ เป็นไง
อืมภาพเก่าเลย
เก่าเลยนะครับผม ทางซ้ายมือเนี่ยเป็น คุณผู้ชายนะครับผม ชื่อว่าคุณ Bob Harvey ส่วนทางขวาเนี่ยเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าคุณ
อืม
Annette Adkins นะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
ทั้งสองคนเนี้ย เจอกันครั้งแรกที่หอประชุมของโรงเรียน ในปี 1955
อืม
นานนานนะ ปีนี้ 2021 นะ
นานเลย
คือพูดง่ายๆคือเป็นเด็กมัธยมอ่ะ เรียนม.5 ม.6 ถ้าเทียบเท่ากับคนไทยอะนะ แล้วก็เขาก็เจอกันที่หอประชุมโรงเรียนครั้งแรก เจอกันปุ๊บ มองหน้ากันปุ๊บ คุณ Bob Harvey ฝ่ายชายเนี่ยก็บอกเลยว่า เขาเนี่ยตกหลุมรักคุณ Annette Adkins ทันทีเลย Love at first sight นะครับ
อื ม อืม
หลังจากที่เรื่องราวของทั้งคู่ดังเนี่ย คุณ Bob Harvey เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ครั้งหนึ่งว่า ในวันนั้นที่เจอเธอครั้งแรกเนี่ย ผมไม่อาจละสายตาจากเธอไปได้เลย เธอมีผมสีน้ำตาลแดง ใบหน้างดงามชวนฝัน ดวงตาของเธอมันช่าง ว้าว นี่คือสิ่งที่เขาพูดนะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์
<chuckles>
คือแบบ ดวงตาคุณมันแบบ มันว้าวอ่ะ มันว้าวมากๆเลยนะครับผม คือตกหลุมรักจริงๆอ่ะ สวยจริงๆ สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็พูดคุยกัน จีบกันนั่นแหละ แล้วก็ คบหากัน แล้วก็สำคัญมากฟุกคือทั้งคู่เนี่ย ไปงานพรอมด้วยกัน
อืม
ถ้าพูดถึงงานพรอมเนี่ย ถ้าสำหรับเด็กมัธยมก็คืองานเลี้ยงหลังจากรับประกาศนียบัตรจบการศึกษาเนาะ เขาก็จะต้องแบบ
ปัจฉิมอะไรเงี้ยอืม
แล้วเขาก็จะต้องหาคู่ ก็คือไปชวนคนที่ตัวเองพึงพอใจนั่นแหละ ไปเป็นคู่ในงานพรอมไปเต้นรำกัน ใช่ไหม คุณบ๊อบกับคุณแอด
อืม
ผมเรียกว่าคุณฮาวิแล้วกัน คุณฮาวิเนี่ยกับคุณแอดกินส์นะครับ ก็ ไปงานพรอมด้วยกันนี่ ดูสิ คุณดูชุดดิ
อาโอ้โฮ
สมัยเราอยู่ม.5 ม.6 เราไม่มีเนาะ
แต่
เด็กไทยไม่ค่อยมี
ฝรั่งเขาเป็นปกติอะเนาะก็เป็นช่วงที่เขาจะแบบรู้สึกเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่ ครั้งแรกที่แบบต้องใส่ชุดเต็มใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้องพา ต้องพาคู่เต้นรำไป ด้วยตนเองอะไรเงี้ยไม่ได้มีพ่อแม่ ติดตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบให้อารมณ์แบบนั้นเลย
นะครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะเราอาจจะที่ไทยอาจจะไม่ได้มีงานพรอมเป็นเต็มรูปแบบแต่เราก็มีงานปัจฉิมมีการอย่างรุ่นผมไม่รู้รุ่นนี้เป็นไหมนะคือรุ่นเรามันก็จะมีแบบเอาปากกาเคมีมาเขียนเสื้อนักเรียน
อา
โชคดีนะขอให้เธอเจอ ชีวิตที่ดีเราจะไม่ลืมเธอนะอะไรประมาณนี้ว่าไปถูกป่ะ
อา บางคนก็เขียนเนื้อเพลงลงมา
น่าจะ feeling
<chuckles>
อืม <chuckles> นะครับผมเออผมยังเก็บไว้อยู่เลยนะขนาดอายุปูนนี้แล้วไปอ่านทีไรมันก็รู้สึกดีเออมันแบบ nostalgia นะครับผมอ่ะ
เออ อือๆ
ซึ่ง คู่รักคู่เนี้ยคุณฮาวิกับคุณแอดกินส์เนี่ยนะครับผม เขาก็ไปงานพร้อมด้วยกัน เหมือนจะรักกันผูกพันกันเนาะแต่อย่างที่หลายๆคู่น่าจะเป็นหลายๆคนน่าจะเป็นคือชีวิต วัยรักในวัยมัธยมเนี่ย มันไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ดำเนินมาจนถึงเป็นคู่ชีวิตจริงๆอะฟลุก
อืม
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 หลังเรียนจบมัธยมพวกเขาก็แยกย้ายเนาะแล้วก็ค่อยๆห่างกันออกไป นะครับ ต่างคนน่ะต่างก็ ไปใช้ชีวิตของตัวเองฟลุก เชื่อว่าทุกคนก็คงเป็นเนาะรักครั้งแรกในมหาวิทยาลัยในมัธยมมันยากจะลืมเลือนแหละแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นคู่กัน
อา ใช่ อืม
เดี๋ยวนะผมขอ
จังหวะชีวิตมันยังไม่ได้เนาะ
เบรกนิดนึง คุณน้องฤทัยชนกบอกเด็กอายุ14ฟังช่องนี้ได้ไหมคะ
ได้บางตอน
คลิปนี้ฟังได้ครับคลิปนี้ฟังได้ผมบอกเลยคลิปนี้ฟังได้แต่
<chuckles> เออ
อันอื่นน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมอะไรก็ยังไม่แนะนำเนาะนะครับ
อา
อ่ะ หลังจากทั้งคู่ จบมัธยมก็ห่างกันไปฟุก แล้วก็
อืม
ใช้ชีวิตต่างคนต่างแยกย้ายมีคู่ของตัวเองแล้วก็ อยู่ห่างกันไปเลยไม่ได้ติดต่อกันเลยครับ แต่
อืม
คุณฮาวิเขาบอกว่าฝ่ายชายนะเขาบอกว่า เขาเนี่ยไม่เคยจะลืมแอดกินส์เลย
เพราะว่า
คือ มันเป็นความประทับใจเป็นรักแรกในวัยเรียน
อืม
ถ้าเป็นเพลงไทยก็คือเก็บเธอไว้ข้างในจนลึกสุดใจอ่ะ
อื้อฮือ
คือมันประทับใจอยู่ตลอดเวลา จนมันผ่านไปกี่ปีรู้ป่ะ
กี่ปี
62 ปีครับ
โอ้โฮ <chuckles>
จากปี 1955 ยาวมาถึงปี 2017 ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว
เออ
ปีนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณ Bob Harvey เขามีภรรยาใช่ไหม เขาก็แต่งงานปกติ
เออ
และเขาก็ภรรยาเนี่ยเสียชีวิต เขาก็กลายเป็นพ่อม่ายเนาะ
อืม
ถึงตรงนั้นเนี่ย มันก็คงแวบเข้ามาในสมอง นึกถึงรักแรกในใจ ก็คือ Annette Adkins นี่แหละนะครับ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง ชาย วัยสูงอายุแล้ว ก็เลย search ใน Google ดูซิเผื่อจะเจอ
อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็ไปเจอที่อยู่ ของ Annette Adkins จริงๆครับ คุณฮาวิเนี่ยนะ
อ๋อ
เจอจาก Google นะครับผม เขาก็เลยเริ่มด้วยการ สานความสัมพันธ์ด้วย ส่งการ์ด <laughs> คลาสสิกนิดนึง
อืม
ส่งการ์ดทางไปรษณีย์ไปให้แอดกินส์ พร้อมยังไงรู้ป่ะ พร้อมแอบแนบเบอร์โทรศัพท์ตัวเองไปด้วย
เขายังไง
<laughs>
โอ้โฮ
อย่างเชิงไงอย่างเชิง
คุณ
เราอยากติดต่อเขาเขาจะติดต่อเราไหม
คุณ คุณปู่ยังมีมุมแบบน่ารักๆนะ <chuckles>
เนอะน่ารักเนอะ
เออ <chuckles>
นะครับผม แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณแอดกินส์ฝ่ายหญิงได้รับการ์ดแล้วเนี่ย เธอก็ ส่งข้อความ ไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณฮาวิในวันต่อมาคือติดต่อกลับไปอ่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย
อืม
สองคนเนี้ยก็เริ่มพูดคุยกันผ่านทางเท็กซ์ผ่านทาง ข้อความทางโทรศัพท์เนี่ยไปเรื่อยๆเขาไม่ได้บอกว่านานเท่าไหร่แต่เขาใช้คำว่าไม่กี่วันครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่กี่วัน
อืม
ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยการพูดคุยแชทกันในปี 2017 เนี่ยทั้งคู่อายุ 80 ปีแล้วนะ
เออ
80 แล้วนะครับผม แชทกันไม่กี่วัน เรื่องราวก็ดำเนินต่อฮาวิคุณปู่ Bob Harvey วัย 80 ตัดสินใจออกเดินทางตามหัวใจเรียกร้องครับ จากบ้านของเขาในรัฐเวอร์จิเนีย ไปที่บ้านของคุณ ยายแอดกินส์ที่รัฐโอไฮโอ ระยะทางรวมกว่า 500 ไมล์หรือ 804 กิโลเมตร
อื้อฮือ หัวใจมันเรียกร้องนะ
คนแก่อายุ 80 นะครับ เดินทางคนเดียวและผมกำลังจะให้ทุกคนได้ดู นี
อืม
่คือภาพนะครับผม ตอนที่เขาเจอกันครั้งแรกก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับหลังจากไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะ
เออ
โดยคุณ Bob Harvey เนี่ยเล่าว่า ตลอดระยะทาง 800 กิโลเมตรที่เขาขับไปเนี่ยนะขับคนเดียวนะไปคนเดียว เขาจะจอดแวะพักเฉพาะตอนที่จำเป็นต้องเติมน้ำมัน และก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ แวะซื้อช่อดอกคาร์เนชั่นเพื่อเตรียมไว้ให้หญิงเดียวในใจ
อืม
นี่ คือนึกออกไหม ทุกคนน่าจะเคยมีรักแบบวัย10 15 16 18ว่าไป รักแรกมันแบบคือเวลาอยากจะไปหาคนที่เราชอบอะอยากจะเดินทางไปอะมันอยากจะถึงให้เร็วอะนึกออกว่า
อืม
เลยแวะแค่เนี้ยเติมน้ำมันกับแวะซื้อดอกไม้ทีหนึ่งแล้วก็มุ่งตรงไปที่บ้าน
<chuckles>
นะครับผม
คุณปู่วัยรุ่นจริงๆนะ
หลังจาก หลังจากไปถึงบ้านของคุณยายแอดกินส์ นะครับผม ปู่บ๊อบก็เล่าเหตุการณ์ตอนไปยืนหน้าบ้านครั้งแรกตอนนั้นให้ฟังครับ ว่า
อืม
พอผมเห็นหน้าเธอ ผมก็เอามือทั้งสองประคองจับใบหน้าเธอ แล้วพูดว่า ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ แต่ผมจะจูบคุณแล้วนะ
อื้อฮือ
แล้วเขาก็ก้มลงจูบเธอทันทีครับ หลังจากที่เจอกันครั้งแรกหน้าบ้าน First kiss เลย
โอ้โฮ
ไม่รู้นะว่าสมัยงานพรอมเขาได้มีคิสกันหรือเปล่า แต่เนี่ยเจอกันครั้งแรก
อืม
เจอหน้ากันปุ๊บ จูบเลยนะครับผม
คุณ ไวไฟไม่เบาคุณปู่ <chuckles>
จูบในความคิดถึงไง จูบแห่งความคิดถึงนะครับผม
แต่เขามีคุยมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่แบบ
ใช
ไม่แบบเออมันก็แบบพอได้นะผมว่า
่ ผมว่าได้ แล้วถ้าอันนี้ถ้าผมไม่ได้แบบล้อเลียนหรือพูดในมุมใครนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมอายุ 80 นะ
เออ
แล้วผมรู้แล้วนะว่าผมชอบคนนี้นะ ผมก็ไม่รออะไรแล้วนะผมพูดตรงๆ
<chuckles>
<laughs> เอ้า คุณรออะไรอีกอะคุณจะดูใจอีกเหรอ ไม่แล้ว
เออไม่มีโอกาสแล้วเออถ้าไปขอดีๆอาจจะไม่ได้ก็ได้เอาเสียเลย
เออ ถูก
<chuckles>
แต่นี่ก็ทุกอย่าง happy ending นะครับผม
อืม
คุณยายแอดกินส์ก็จุ๊บกันน่ะ น่ารักนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน พูดคุยถึงเรื่องราวในอดีต แนะนำครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้รู้จักกันด้วยนะ
อืม
จริงจังนะ
อืม
มันคือความสัมพันธ์ที่จริงจังนะครับผม หลังจากนั้นคุณปู่ฮาวิก็ได้รับความช่วยเหลือจากลูกสาวของคุณยายแอดกินส์ในการที่จะเซอร์ไพรส์ขอคุณยายแต่งงาน น
โอ้โฮ
ี่ ฮาวิเลือกใช้แหวนที่ดีไซน์เป็นแบบวินเทจแบบเก่าๆหน่อยนะ ในยุคที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวอะแหละ เขาอะเลือกแหวนที่มันมีเพชร3เม็ดฟลุก อันนี้คิดรอบด้านมาก
อืม
เราประทับใจมาก เขาบอกว่าเพชร3เม็ดบนแหวนขอแต่งงานเนี่ย สื่อถึงอดีต
อืม
ปัจจุบันและอนาคตที่ทั้งสองเนี่ยจะมีร่วมกันตลอดไป
อื้อฮือ
เป็นไงเล่าคุณปู่
<chuckles>
ผมรักคุณปู่มาก
เออ
แล้วคือมีนิ่งมันตรงมากนึกออกปะคือเขาอะอยู่ด้วยกันทั้งอดีตปัจจุบันนี้ในสุดกลับมาเจอกัน
อืม
แล้วก็น่าจะเป็นคนสุดท้ายของกันแล้วกันแล้วอะพูดกันตรงๆ ใช่ไหม
อืม
และในที่สุดจากปี 2017 มาถึงปี 2019 ทั้งคู่ก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ครับผม นี่คือบรรยากาศงานแต่งงานนะ
เออ
จุ๊บกันน่ารักอ่ะผมดูหลายรอบแล้วผมยังฟินอยู่เลยนะครับผม
อื้อฮือ
นี่มีคนให้เก็บศพหลายคนแล้วนะครับ เขินกันใหญ่เลยนะครับผม
<chuckles> สิ่งหนึ่งที่รู้สึกคือคุณปู่อะหัวใจไม่แก่เลยอะ
ไม่เลย และ มันคือการย้อนกลับไป ถึงความทรงจำในวัยที่เขาอายุ 17-18 อ่ะ
อืม
นะครับผมนอกจากมีงานแต่งงานแล้วนะ งานเลี้ยงนี่เขาจัดงานเลี้ยงแต่งงานเนี่ย ในภัตตาคารที่ตกแต่งร้านในสไตล์ยุค 50 ก็คือยุคที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะ
อา
นี่เห็นป่ะอันนี้คือคนในร้านก็คือรับประทานอาหารกันปกติแล้วก็ไหนๆแล้วก็เป็นพยานไปด้วยเลยละกัน นะครับประมาณนี้นะครับผมรวมถึงสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย
อืม
นี่ครับ นี่คือภาพในงานพรอม
อื
เมื่อ 60 กว่าปีก่อน
ม
ที่ทั้งคู่ได้เต้นรำด้วยกัน ผ่านไป 60 ปี
เออ
ทั้งคู่ก็กลับมาเต้นรำด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในงานแต่งงานนะครับผม ไม่มีใครสายเกินไปที่จะรักเนาะ และความรักเนี่ยแหละผมว่ามันเป็นสิ่งที่คงอยู่แล้วก็สำคัญที่สุดในชีวิตคนเรา
อืม
นะครับ
อืม
ชอบจังเลยผมย้ำอีกทีนะ เมื่อปี 1955 ทั้งคู่เต้นรำกันเป็นรักแรกของกันและกัน และสุดท้าย ทั้งคู่ ก็จะเป็นรักสุดท้ายของกันและกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของ คุณปู่ Bob Harvey แล้วก็คุณยาย Annette Adkins นะครับผมประทับใจมากอันนี้ส่วนตัว
เออ
<laughs> นะครับชอบมาก
น่ารัก
น่ารักจริงๆนะครับผม จบไปกับเรื่องจริงยิ่งกว่าหนังจากต้อมนะครับหนึ่งเรื่อง
เออผมไม่มีอะไรจะเล่าเลยเนี่ย
อ้าว
<laughs>
ทำไมอย่างนั้นล่ะ นี่คุณชีน่าบอกแล้วเราต้องมีความหวังอาจเจอคู่ตอน80ถูกต้องครับ
อา
เราต้องมีความหวังนะครับความรักมันมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับผม
อืม
โอ้จิกหมอนกันใหญ่เลยดีใจ
เมื่อกี้ชอบ
<laughs> นะครับผม
เมื่อกี้ชอบคอมเมนต์คุณมิมี่คนโสดลุยกันหมดคนฟังพอดแคสต์หายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
<laughs> คน หมายถึงว่าหนีไปแล้วอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ตายไปหมดแล้ว <chuckles>
<laughs> ยังอยู่เนี่ยยังอยู่ตั้ง257ท่านนะครับขอบคุณมาก
อา
ที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับผม